ครับ gunthailand สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาล้างปืนนะครับ มาดูกันว่ามันใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็ง่ายๆเลย อันนี้เป็นผ้านะครับ ผ้าที่เนื้อนุ่มนะครับ สามารถซับน้ำมันซับน้ำได้ดีนะครับ นี่นะครับ นุ่มๆผ้านุ่มๆนะครับ อันที่สองก็น้ำยาล้างปืนนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ หรือว่า อาร์ม สาม นะครับ ที่ผมมีนะครับ แล้วก็ตัวแส้ขัดลำกล้องนะครับ ขัดตะกั่วออกจากลำกล้องนะครับ ตัวแส้นี่นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่หัวนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู แล้วก็อันที่สี่ก็ปืนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อย่างนะครับ ก็มาล้างกันเลยนะครับ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว แล้วขั้นตอนที่สองก็คือเช็คปืนนะครับ เช็คปืนนะครับ เช็คปืน เช็คความปลอดภัยของปืนนะครับ ก็เอาแมกกาซีนออกนะครับ แมกกาซีน ให้ดีก็เอาเอาลูกกระสุนออกเลยนะครับ เอาลูกกระสุนออกจากแม็กเลยนะครับ จะได้เช็คด้วยนะครับ แล้วก็เช็คในรังเพลิงนะครับ ปืนตัวนี้ยังมีพิษสงอยู่นะครับตราบเท่าที่ถ้ามันมีกระสุนอยู่ในนี้นะครับ มันก็มีพิษสงอยู่นะครับ ก็ก็เคลียร์ออกนะครับ บางคนก็นิยมโหลดโหลดลูกไว้นะครับ <coughs> อย่างผมไม่ไม่นิยมโหลดลูกไว้นะครับ ถ้าไม่มีเหตุสุ่มเสี่ยงนะครับ <coughs> ไม่มีกระสุนนะครับ เดี๋ยวขึ้นทางสไลด์ไว้นะครับ <coughs> ปืนปลอดภัยนะครับ ปืนปลอดภัย พร้อมล้างนะครับ <coughs> มาดูว่าล้างยังไงนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นสเปรย์นะครับ เราจะพ่นนะครับ เราจะพ่นชะล้างเลยนะครับ ปืนตัวนี้นะครับ มันถอดง่าย เดี๋ยวผมจะถอดเลยนะครับ ไม่เหมือนปืนบางกระบอกจะถอดยาก มีขั้นตอนยากนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ เอามา หนึ่งกลักนะครับหนึ่งแกลกนะครับมันมีสองพักนะครับ สำหรับคนที่มี ซี แซด เรา อาจจะลืมวิธีถอดนะครับเอามาหนึ่งกลักนะครับ <coughs> แล้วก็ ดันสไลด์มานะดันดันสไลด์มา เอาตัวนี้ก็ได้ครับส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับ เคาะทีเดียวนะครับ ก็ถอดออกนะครับ <coughs> ก็จะมีอยู่ แยกชิ้นออกมานะครับ ที่แยกชิ้นที่เห็นก็จะมีหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหกชิ้นนะครับ อันนี้เล็กๆอย่าให้หายนะครับ ส่วนมากก็พวกนี้นะครับ พยายามเคลียร์พื้นที่นะครับเวลาล้างก็ล้างอยู่ใน เฉพาะคนเดียวนะครับไม่ควรจะมี ทีนี้มาล้างลำกล้องนะครับ การล้างปืนจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับจะว่ายากก็ยากนะครับเพราะว่ามันมี คนที่สอนนะครับวิธีล้างปืนต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะครับแต่หลักการของผมก็ เอาแบบนี้นะครับ สมมุติว่า ตะกั่วมันวิ่งออกไปอย่างนี้ครับ มันจะมันมีเกลียวลำกล้องใช่ไหมครับ แล้วตะกั่วมันไปติดในเกลียวลำกล้องนะครับ ถ้าเรา เอาตามเกลียวลำกล้องอย่างเงี้ยครับเราดันไปปึ๊บ ตะกั่วมันก็ออกนะครับ ตะกั่วมันก็ออก แต่บางบางสำนักนะครับ ก็บอกว่า อย่า อย่าชักเข้าชักออกนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับให้ไปอย่างนี้เลย นะครับ มา อ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า นะครับ ก็คือ หลักการของผมก็คือไม่ให้เกลียวลำกล้องมัน มันสึกง่ายนะครับมันก็ไม่ได้สึกง่ายขนาดนั้นหรอกครับ เรามาดูว่ามันสะอาดแล้วก็พอแล้วครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราก็อย่าไปกลัวอะไรมากนะครับ ทีนี้ ก็ หัวผ้า ซับ น้ำมันออกหน่อยนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ แบบนี้ได้เลยนะครับ ลำกล้องแค่นี้นะครับ แส้ผมใช้สองหัวนะครับ อีกหัวหนึ่งก็ไว้สำรองนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมบางทีก็ใช้นะครับ มันมันก็ล้างได้หลายปืน อย่างตัวนี้ก็ มีสามห้าเจ็ดมีสามแปดมีเก้ามมนะครับ ทีนี้เราก็ตัวนี้นะครับ พ่นนะครับ แค่นี้ ผ้านี่คือเตรียมซับ เวลาเรา พ่นน่ะ มันจะ น้ำ คราบสกปรกมันจะหยอดหยดลงนะครับหยดลงนี้นะครับ แล้วก็ผ้าซับออกนะครับไม่งั้นมันก็วนๆอยู่ในปืนนะครับ ถ้ามี คราบเขม่าถ้ามีเศษ ฝุ่นนะครับเวลาพ่นมันก็จะออกนะครับ มันเป็นสเปรย์นะครับ มันเป็นสเปรย์ชะล้างนะครับ ทีนี้ก็เอาตัวนี้นะครับตัวโครงปืนในกลไกมันนะครับ กลไกของปืนนะครับ เพราะว่าหลายคน ถามมานะว่า กระป๋องหนึ่งใช้ได้กี่ครั้งนะครับ นี่ครับการใช้งานของน้ำยา ตัวนี้นะครับมันแล้วอยู่แล้วแต่การพ่นนะครับพ่นมากพ่นน้อยนะครับ ถ้าเขา ล้างเหมือนอย่างที่ผมล้างนะก็ใช้ได้ได้หลายครั้งนะครับ คุ้มค่าครับ ใช้ได้เป็นสิบครั้งนะครับ ถ้ามันสกปรกมากมันก็ต้องพ่นเยอะใช่ไหมครับ มันก็ ปริมาณการใช้งานต่อครั้งมันก็ ลดลงนะครับ แล้วอยู่ที่ว่าเราล้าง มากล้างน้อยนะครับ พ่นเยอะไม่พ่นเยอะนะครับมันอยู่ที่ปืนด้วยถ้าปืนมันระบบมันโอเคนะครับก็ ไม่ต้องไปล้างมากนะครับล้างพอดีนะครับ พอดีคุมสนิมอยู่นะครับ พวกนี้นะครับพวกนี้ก็ ตัวนี้ก็ให้มันเจอ น้ำยาบ้างนะครับ เพราะมันเป็นเหล็กนะครับ ไม่ถอดผมไม่ถอดนะครับนานๆทีค่อยถอดนะครับ เพื่ <coughs> อว่ามันจะได้ ไล่ความชื้นออกไปเผื่อมันมีน้ำนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดสนิมนะครับแล้วก็พ่นน้ำยาพวกนี้นะครับไล่ความชื้นออกไปนะครับ <coughs> ก็เป็นน้ำมันแทนนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะประกอบนะครับ ก็ประกอบเข้านะครับ แค่นี้เองนะครับ เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่นานนะครับ ถ้าเป็นผมล้างผมจะล้างแค่นี้นะครับ ก็ เวลาที่เหลือก็ เช็คเก็บเครื่องมือนะครับ ห้านาทีสิบนาทีนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ